คดีน้องชมพู่ทีมข่าวได้เดินทางสอบถามพลตรตรีวิชัยสังประภัยหรือผู้การแต้มอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลว่าการที่พบเส้นขนสเส้นสื่อความหมายอย่างไรและทำไมเส้นขนเพิ่งปรากฏอาจจะเป็นการยัดหลักฐานเพิ่มเติมหรือไม่พลตรีวิชัยกล่าวว่าต้องมาดูกันว่าเส้นขนนี้ได้มาตั้งแต่ตอนไหน หากได้มาตั้งแต่ตอนแรกๆที่ทำคดีแสดงว่าหลักฐานมีจริงซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ว่าอยู่ในขั้นตอนการตรวจพิสูจน์ว่าเส้นขนนี้เข้ากับใครตนยอมรับว่ากระบวนการนี้ใช้เวลานานมากจริงๆบางคดีที่ตนทำห้ปีเพิ่งออกมาก็มีแต่จากประสบการณ์ของตนเส้นขนดังกล่าวอาจจะนำไปเป็นตัวบ่งชี้กับพยานหลักฐานอื่นได้ อย่างสมัยก่อนตนทําคดีหนึ่ไม่เจอหลักฐานอะไรเลยยกเว้นก้นบุรีพอไปตรวจ DNA เจอเป็นคนไหนก็ต้องไปสืบอีกว่าคนนี้อยู่ไหนตอนเกิดเหตุปรากฏว่าจากพยานหลักฐานอื่นชี้ชัดอีกว่าคนนี้อยู่ในที่เกิดเหตุกรณีที่เพิ่งเจอเส้นขนตนคิดว่าค่อนข้างเป็นไปได้ยากเพราะคดีนานมากแล้วแต่ก็มีสิทธิ์ที่จะเจอได้แต่ต้องบ่งบอก ที่มาให้ได้ว่าเจ้าหน้าที่ไปเจอได้อย่างไรเจอที่ไหนเพราะเส้นขนนกก่าวถือเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญมากๆแต่จะสามารถทำให้สารลงโทษได้หรือไม่ก็ต้องขึ้นอยู่ที่สารอีกว่าจะเชื่อหรือไม่ส่วนที่มีข้อมูลบอกมาว่าเป็น DNA ทางสายแม่ก็จะมีคุณตาคุณยายตัวแม่น้องชมพู่ และพี่น้องของแม่น้องชมพู่เช่นป้าแตนตนยืนยันว่าตำรวจไม่มีทางยัดหลักฐานเพิ่มเติมแน่นอนหากทำหลักฐานขึ้นมาเองแล้วไปขัดแย้งกับหลักฐานชิ้นอื่นๆคนทำติดคุกแน่นอนเพราะฉะนั้นยัดหลักฐานไม่ง่ายใครจะเสี่ยงอีกอย่างใครจะนำเส้นขนของคนอื่นมาได้คดีนี้ไม่มีจับแพ้แน่นอนหากจะทำแบบนั้นคงทำไปนานแล้ว แต่สาเหตุที่คดียืดเยื้อเพราะเจ้าหน้าที่กำลังรวบรวมพยานหลักฐานอย่างแน่นหนาเพื่อให้สารไม่ยกฟ้องเพราะฉะนั้นแล้วช้าแต่ชัวร์ดีกว่าคดีน้องชมพู่จับโป๊ะลุงพลพบในปากน้องชมพู่มีร่องรอยคล้ายโดนอุดปากคาดผู้ต้องหาคิดว่าน้องตายทั้งที่จริงยังไม่ตายทั้งนี้คุณออยนักข่าวช่องสามที่ลงพื้นที่ตั้งแต่มีข่าว ได้ออกมาเปิดเผยกับคุณสรยุทธ์ถึงคดีนี้ว่าหลักฐานหนึ่งที่สำคัญในคดีนี้คือตำรวจพบว่าในปากน้องชมพู่มีรอยช้ำเหมือนมีคนอุดปากเอาไว้ตอนที่น้องหายตัวไปนั้นคาดว่าน้องอาจจะโดนเอามือปิดปากจนหมดสติแต่น้องไม่ได้เสียชีวิตในทันทีผู้ต้องหาเลยอาจจะตกใจ เลยมีการเอาน้องไปไว้ในกอไผ่ก่อนแล้วลุงพลไปส่งพระแต่เรื่องนี้ไม่มีใครเห็นเป็นการคาดการเพียงเท่านั้นตอนนั้นผู้ต้องหาอาจจะเข้าใจว่าน้องชมพู่เสียชีวิตไปแล้วแต่จริงๆแล้วน้องชมพู่ยังไม่เสียชีวิตแต่กำลังร่อแร่ไม่มีเรี่ยวแรงเพราะก่อนหน้านี้ น้องได้กินข้าวไข่เจียวไปเพียงหนึ่งคำและกินน้ำไปนิดหน่อยจากนั้นผู้ต้องหาก็อุ้มน้องไปที่ผู้เหล็กไฟเพื่อไปอำพรางศพโดยการถอดเสื้อผ้าถอดรองเท้าเอาไปวางกระจายกระจายกันเรื่องนี้มีพิรุษคือน้องชมพู่ยังถอดเสื้อผ้าเองไม่ได้และหากพยายามถอดเองก็ต้องพันกันแต่เสื้อผ้าถูกถอด ออกมาอย่างเรียบร้อยและรองเท้าก็วางเอาไว้เรียบร้อยก้าวอยู่ข้างหน้าก้าวอยู่ข้างหลังคดีน้องชมพู่เปิดแรงจูงใจข้อสันนิษฐานคดีน้องชมพู่นำไปสู่การออกหมายจับลุงพลจากกรณีการออกหมายจับในายชัยพลวิพาหรือลุงพลใน3ข้อหาในคดีน้องชมพู่ที่เสียชีวิตอย่างเป็นปริศนาบนเขาภูเหล็กไฟที่มีการฟันธงว่า เด็กเล็กขนาดน้องชมพู่ไม่สามารถขึ้นไปเองได้อย่างแน่นอนตามมาด้วยหลักฐานที่นำไปสู่การออกหมายจับและขณะนี้ถูกควบคุมตัวเพื่อสอบสวนแล้วนั้นรายงานข่าวจากทีมสืบสวนสอบสวนแจ้งว่าได้มีการสรุปประเด็นสาเหตุที่นายชัยพลตกเป็นผู้ต้องหากระทําผิด โดยทําให้น้องชมพู่ถึงแก่ความตายนั้นเชื่อว่ามาจากพฤติกรรมที่เป็นคนโมโหร้ายโดยเฉพาะกับเด็กมักเป็นคนที่รําคาญหากเด็กร้องงอแง,งหรือไม่ได้ดังใจซึ่งพบว่ามีกรณีตัวอย่างเกิดขึ้นกับเด็กที่อยู่ใกล้ชิดกับลุงพลรายอื่นมักถูกลุงพลดุดา่าและเคี่ยนตีบ่อยๆสําสำหรับกรณีน้องชมพู่นั้นมีข้อสันนิษฐานว่า ในวันเกิดเหตุลุงพลมาพบน้องชมพู่ที่บ้านและชักชวนออกไปเที่ยวเล่นระหว่างทางเมื่อไปถึงบริเวณป่าที่ห่างออกไปจากบ้าน900เมตรคาดว่าน้องชมพู่จะร้องไห้ตกใจเนื่องจากเป็นเด็กที่กลัวป่าทำให้ลุงพลนั้นโมโหอัดดุดา่าทำร้ายน้องชมพู่อย่างพลังเผลอ โดยผลการตรวจพิสูจน์ของแพทย์นิติเวชพบร่องรอยชี้ว่ามีการร้องไห้อย่างตกใจมากและเป็นไปได้ที่จะถูกอุดปากคาดว่าลุงพลคงใช้มือปิดปากจนเด็กแน่นิ่งไปและเกิดความตกใจจึงนำร่างนั้นไปทิ้งไว้ภายในป่าสอดรับกับการที่สุนัขดมกลิ่นของตำรวจได้พบกลิ่นของน้องชมพู ที่ป่าห่างจากบริเวณบ้านประมาณ900เมตรดังกล่าวอย่างสอดคล้องตรงกันชุดสืบสวนสอบสวนเชื่อว่าในภายหลังลุงพลน่าจะย้อนกลับมาบริเวณที่ทิ้งร่างเด็กเอาไว้แต่ไม่พบเด็กเนื่องจากน้องชมพู่ยังไม่ถึงแก่ความตายสอดรับกับการตรวจพิสูจน์ที่พบว่าน้องชมพู่มีรอยช้ำที่ฝ่าเท้า น่าจะเกิดจากการเดินเท้าเป็นระยะทางไกลจึงเป็นไปได้มากว่าเมื่อน้องชมพู่ฟื้นจากสลบแล้วพยายามเดินจนหลงเข้าป่าไปในป่าและยังมีรอยขีดข่วนตรงกันกับป่าบริเวณนั้นที่มีต้นไม้มีน้ำจํานวนมากรวมทั้งเด็กหลงป่าในสภาพที่ขาดน้ำและขาดอาหารจนอ่อนแรงสอดรับกับผลพิสูจน์ของแพทย์นิติเวช ที่ว่าเสียชีวิตเพราะขาดน้ําและขาดอาหารส่วนการที่พบร่างของน้องชมพู่บนเขาภูเหล็กไฟนั้นหลักฐานชี้ว่าน้องชมพู่ไม่ได้เดินขึ้นไปเองอย่างแน่นอนตํำรวจเชื่อว่าเมื่อลุงพลมาพบน้องชมพู่ที่หลงอยู่ในป่าใกล้หมู่บ้านจึงตัดสินใจนำเด็กขึ้นไปบนภูเหล็กไฟจัดวางร่างเพื่ออำพรางคดี อีกทั้งมีพยานหลักฐานที่เชื่อมโยงถึงลุงพลตกอยู่ในบริเวณที่พบศพน้องชมพู่บนเขาูเหล็กไฟทําให้ตํารวจขมวดปมคดีนําไปสู่ข้อกล่าวหาลุงพลคดีน้องชมพู่ฝากความลับขั้นสูงให้สิทธาเผยความลับขนนอกลุงพลอาจารย์ออสแจงยิบเทคโนโลยีขั้นสูงไม่มโนฝากสิทธาไปศึกษากรณีนายชัยพลวิภา หรือลุงพลอายุ44ปีถูกออกหมายจับ3ข้อหาซึ่งเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่ว,วัย3าขวบเมื่อ11พฤษภาคม63บนเขาผู้เหล็กไฟหลังจากนั้นทนายตั้มได้พาลุงพลเข้ามอบตัวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติและถูกควบุมตัวไปลงบันทึกประจำวันที่สอนอปทุมวันก่อนจะถูกส่งตัวให้พนักงานสอบสวนสพกกตูมตามที่นำเสนอข่าวไปแล้วนั้น โดยหลักฐานสําคัญที่เจ้าหน้าที่ตํารวจใช้ในการจับกลุมตัวผู้ต้องหาคือเส้นผมของน้องชมพู่ที่ติดไปกับลุงพลและตกอยู่ในรถกระบะเป็นเส้นผมกลุ่มเดียวกันกับ36เส้นที่ถูกตัดและสับด้วยมีดซึ่งไปพบบริเวณร่างของน้องชมพู่รวมทั้ง DNA ที่พบในขน3เส้นครั้งแรกผ่านการตรวจ DNA แบบไมโทคอนเดียพบว่าเชื่อมโยงกับเพศหญิง ระบุได้ว่าเป็นของญาติสายเลือดเดียวกันฝั่งแม่อาจเป็นของน้องชมพู่แม่พี่สาวป้านา้ายายและเมื่อตรวจละเอียดด้วยวิธีพิเศษอนุภาคแสงซินโคตรตอนด้วยเครื่องมือพิเศษที่มีเพียงสองเครื่องในเอเชียตะวันออกเฉีงใต้ได้แก่ไทยและสิงคโปร์พบความเข้ากันได้มากที่สุดกับป้าแตนที่เชื่อมไปถึงลุงพลล่าสุด รองศาสตราจารย์วิรชัยพุทธวงศ์หรืออาจารย์ออสอาจารย์ประจําภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยา,าศาสตร์มหาวิทยาลัยกเกษตรศาสตร์อธิบายถึงแสงซินโคตรตอนให้ฟังว่าขณะนี้คดีของนักชมพู่ต้องพึ่งพาหลักฐานนิติวิทยา,าศาสตร์โดยเฉพาะเส้นขน3สเส้นและเส้นผมอีก36เส้นซึ่งต้องใช้เทคนิคเอ็กซรยลด้วยกล้องอิเล็กตรอนแบบสกราด ในการตรวจสอบว่าเป็นเส้นผมของใครและเข้ากับใครที่เป็นผู้ต้องสงสัยแต่ทั้งนี้ทางเจ้าหน้าที่ต้องการหลักฐานที่ละเอียดกว่านี้จึงต้องพึ่งพาแสงสินโครตรนซึ่งในประเทศไทยนั้นมีอยู่เพียงหนึ่งเครื่องที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีจังหวัดนครราชสีมาโดยแสงสินโครตรนจะช่วยเอ็กซเเล์ภาพตัดขวางของพื้นผิวของวัตถุ วงเล็บในที่นี้คือเส้นผมซึ่งหากภาพเอ็กซเลยกเส้นขน3เส้นเหมือนหรือเข้ากับบุคคลใดแปลว่าบุคคลนั้นคือคนร้ายหรือบุคคลใกล้ชิดคนร้ายดังนั้นจึงขอฝากประเด็นนี้ให้กับสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มลองแก้ดู